เจมส์มา <James> ใครๆก็มา BB Smart p a r ศูนย์รถยนต์มือสองอันดับหนึ่ง ไม่พอใจในคุณภาพยินดีรับซื้อคืนภายใน14วันเจมส์มาก็ถูกใจใครมาก็เจอรถเมฝันที่ BB Smart c a r